มาครับวันนี้ครูอยู่ที่ไซต์งานของพี่มาลีนะครับ เป็น ท่านเจ้าของบ้านหอพักนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ เราจะสร้างหอพักนะครับ หลังๆนี่งานหอพักเข้าเยอะนะครับ นู่นก็ใช่ของแกนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ กำลังสร้างอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นผู้รับเหมาคนละท่านนะครับ ก็กระจายกระจายกันไปนะครับ แบ่งๆกันไปครูได้ตรงนี้นะครับหลังหน้า แต่พอดีวันนี้ก็เข้ามาดูหน้างานนะครับ เพื่อวางแผนในการตีผังนะครับ วางลายใช้กล้องมาส่อง แต่ว่าปรากฏว่ายังมีของระเกะระกะอยู่นะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ตั้งใจว่าจะตีผังวางหมุดวาง mark ตำแหน่งเข็มอะไรต่ออะไรเนี่ย ให้ได้ภายในปีนี้ ปีหน้าก็ค่อยว่ากันเพราะว่า เหลือเวลาให้เขาขยับขยายออกไปจากพื้นที่รับผิดชอบของเรานะครับนู่นก็เหมือนกันนะครับนี่ ที่จะต้องรอให้เขามาเคลียร์ออก นะครับ ตรงนี้นะครับจะกลายเป็น อาคาร2ชั้นนะครับหอพัก2ชั้น ขนาด20ห้องนะครับ ใกล้ๆกับทางด่วนตรงนี้นะครับนี่งามวงวาน โอเคนะ บ๊ายบาย